ส่วนหนึ่งนะคะ ส่วนหนึ่งของทางเขาวัดพระธาตุเรื่องรองนะคะ ของจังหวัดศรีสะเกษเท่ากับสิกลับแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะกลับกันนะจ๊ะ
ไปทางไหนวังหิน
จะไปไหนต่อนะลูกอยากไปไหนล่ะคะ
ไปใช้กันหน่อยก็จะไปอีก
โอ้กะแรงผุนทุ่มหนึ่งผุนเจอกัน
เหนื่อย
ก็คุณลูกอยากไปบิ๊กซีอยากไปห้างเพราะว่ามันทางกลับบ้านพอดี
สิไปทำอะไรบิ๊กซีสามก่อน
คนอยากย่างซื่อๆหรอวะ
ไม่มีอะไรดิ แกอยากไปเหรอ
เรากำลังจะออกไปแล้วนะคะ นี่คือทางออกนะคะ
อืม เอาหมูไปส่งก่อน
ไปกลับบ้านได้โศกได้ไส้
ไปดีละ
มีแอร์โฮสเตสด้วย
รถบัส
เออ สวยเนาะ
นี่เห็นปะ
แต่วันนี้ไม่ค่อยร้อน
นี่นี่ตรงนี้งามแห้งเนาะนี่เห็นปะ
เออ
นี่นี่เพิ่นกำลังเฮ็ดอยู่นะคะนี่ตรงนี้งามมากสะพานของพญานาคขึ้นไปเห็นไหมคะเป็นสะพานบุญนะคะเฮ็ดอยู่ยังบ่แล้วยังบ่เปิดให้เขาเพราะว่าพระเพิ่นกำลังอันเฮ็ดอยู่แล้วก็ยังเขาเอิ้นหยังอะยังก่อสร้างยังบ่แล้วนะคะนี่ก็คือส่วนหนึ่งของพระธาตุเรืองรองนะคะทีมงานสีสาวของเราก็พร้อมที่จะเดินทางในจุดอื่นต่อไปฝากบุญฝากคุณฝากทุกสิ่งทุกอย่างที่ในสิ่งที่เราเฮ็ดบุญทั้งหลายเนี่ยให้ถึงทุกผู้ทุกคนนะคะได้รักจากใจจ้ารักนะจุ๊บจุ๊บ